ดูแลถึงความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านไพฑูรย์ค่ะขณะนี้มีผู้ขออภิปรายเพิ่มอีกสองท่านนะคะคือท่านกสิทธิ์พิลมและท่านวิทยาแก้วพลใดนะคะก็รวมเป็นสามท่านเชิญท่านพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนค่ะอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียน ประธานสภาที่เคารพ สมาชิกผู้ทรงเกียรติครับกับผม พลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโนสมาชิกลำดับที่หนึ่งเก้าเจ็ด ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ กรรมาธิการ ที่ได้หยิบยกเรื่องนี้มาทำการปฏิรูป และผมเชื่อโดยสุจริตใจว่า คงมีมติ เห็นชอบอย่างท่วมท้น เพราะในสภาแห่งนี้จะเป็นผู้ใช้บริการ เสียเกือบทั้งหมด คือผู้สูงอายุ แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่เราลงมติให้ความเห็นชอบเนี่ยเป็นเพราะเราได้ประโยชน์ มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง ที่จริงแล้วผมไม่ ไม่อยากจะลุกมาอภิปรายเพราะเห็นด้วยตั้งแต่ต้นจนจบ เราจะมาดูแล โดยใช้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาดูแลด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านการรักษาพยาบาลด้านการศึกษา ส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ของผู้สูงอายุ <coughs> ผู้สูงอายุกับสังคมไทย โดยสภาพ ปู่ย่าตาทวด ลูกหลานเหลนลือ จะมีความเกาะเกี่ยว เหนียวแน่น สังคมไทย โดยสภาพเป็นงั้น ผมเองต้องดูแลคุณแม่ ผมต้องไปจ้างศูนย์ ดูแลผู้สูงอายุมาดูแลคุณแม่ ยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีมรดก ลูกหลานแย่งกันดูแลใหญ่เลย ไม่มีมรดกก็ต้องดูไปตามสภาพนั่นเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของ คนไทย สังคมไทย ที่ผมลุกมาอภิปรายผมบอกผมเห็นด้วยทั้งหมด แต่ที่ต้องยกมาอภิปรายเพราะผมต้องการอภิปรายต่อยอดครับ มันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งคล้ายๆกันไม่มีมรดกครับ แต่สังคม และประเทศชาติต้องดูแล ก็คือ ผู้มีความต้องการพิเศษ จะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ครับ ไอ้ตรงนั้นต่างหากครับที่จะต้องดูแลให้มากโดยเฉพาะองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผมขออนุญาตนำประสบการณ์จริงมาเพื่อที่จะฝากไป เป็นข้อคิดและให้ทำการปฏิรูปต่อยอด ก่อนเกษียณอายุราชการมาสี่เดือนเนี่ยผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ผมดูแลเฉพาะมวลสมาชิกตำรวจเก้าจังหวัดในปกครองผมครับ ลูกตำรวจ ที่มีความต้องการพิเศษ ผมประกาศถามว่ามีกี่คนในในรับผิดชอบผมทั้งเก้าจังหวัด แสดงตัวตนมาแค่สิบเก้าผมไม่เชื่อ สภาพเขาเป็นไงทราบไหมครับ มีอยู่ครอบครัวนึงครับเป็น ทั้งพ่อและแม่เป็นตำรวจ มีลูกสองคนครับพิการทั้งคู่ เป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษทั้งคู่ สองผัวเมียตำรวจคู่นี้หันมองหน้าเข้าหากันแล้วบอกว่าเราจะตายไม่ได้ ถ้าเราตายลูกเราจะอยู่กับใคร แปลว่ามีความทุกข์แม้กระทั่งตายไม่ได้ เลือกได้ไหมครับจะไม่ตาย ผมก็เลยทำโครงการขึ้นมาในภูธรภาคหนึ่งครับ ผมทำตัวเป็นองค์การองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ผมทำหลายอย่างพร้อมๆกันครับ ตัวอย่างเช่นอันที่หนึ่งครับ ผมจัดให้มีกองทุนขึ้นมาครับ มาดูแลเด็กเหล่านี้ครับพอผมทำเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาจากสิบเก้าเป็นสี่สิบเก้าครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับครอบครัวที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ ก็จะเอาลูกไปโรงพยาบาลนะ ใช้รถปิกอัพ เอาผ้าปูที่นอนคลุมลูกไปให้แม่ใครเห็น ออกทางหลังบ้าน เขาต้องหลบหลบซ่อนๆครับ เด็กพวกนี้ต่างหากครับที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ และเป็นการเร่งด่วนครับ เอ่อยอด คร่าวๆว่าถ้าตัวเลขผิดขออภัยฮะ ทั่วประเทศมีประมาณห้าแสน แต่อยู่ในสถานศึกษาเพียงไม่กี่พันคนเองครับ หลายคนพร้อมที่จะเข้าสู่สถานศึกษา แต่รัฐะรวมทั้งท้องถิ่น ไม่เข้าไปดูแลเขาเลยครับ ผมว่าจะต้องรีบปฏิรูปตรงนี้คู่ขนานไปกับผู้สูงวัย ผู้สูงวัยอยู่มาจนสถานะมั่นคงพอสมควรพอดูแลตัวเองได้แต่พวกนี้ไม่มีปัญญาครับ ผมออกคำสั่งให้ผู้กำกับก็คือผู้บัญชาสูงสุดในพื้นที่ครับ ลงไปรับผิดชอบกับ เด็กที่มีความต้องการพิเศษเหล่านี้ในทุกมิติ ให้ไปดูเรื่องการเข้าถึงทางการแพทย์ ก็คือการรักษาพยาบาลที่ท่านปฏิรูปนี่แหละครับที่คณะกรรมการทำเรื่องปฏิรูปนี่แหละครับ ให้ไปดูแทนชุมชนอยู่ขณะนี้ครับให้ไปดูเรื่องการศึกษา ให้ไปดูเรื่องการส่งเสริมอาชีพ ผมให้ทางผู้กำกับร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัด ก็คือภรรยาแม่บ้าน ผู้ว่าการจังหวัดครับ มีวงรอบไปดูเด็กเหล่านี้ครับร่วมกับ แม่บ้านภาคหนึ่งก็คือภรรยาตำรวจ ผม บังคับให้สหกรณ์ออมทรัพย์ของภูธรภาคหนึ่ง จัดงบมาส่วนนึงครับมาดูแลเด็กเหล่านี้ฮะ ผมทำสิ่งเหล่านี้ตรงกันกับ ที่คณะกรรมาธิการทำแผนปฏิรูปให้กับผู้สูงอายุ ผมขออนุญาตให้ท่านช่วยกรุณาต่อยอด ให้กับ เด็ก ผู้มีความต้องการพิเศษเหล่านี้ ความดีงาม ความสมดุลในสังคม ความสมบูรณ์ ความสวยงามก็จะเกิดขึ้น บุญกุศลที่เราสภาแห่งนี้ได้ทำให้กับ บ้านนี้เมืองนี้ก็จะบังเกิดขึ้นกับสมาชิกทุกคน ที่จะให้ความเห็นชอบในวันนี้และต่อยอดไปถึง ผู้เด็กและผู้ที่มีความต้องการพิเศษซึ่งรอการช่วยเหลือจากองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่นอยู่ใกล้ชิดกับประชาชน คล้ายเครือญาติ ญาติเขาดูกันส่วนหนึ่งท้องถิ่นไปช่วยอีกส่วนหนึ่งตามแผนนี้เลยครับก๊อปปี้ลอกเลยครับเปลี่ยนแต่องค์ประกอบเท่านั้นเองครับ องค์ประกอบของผู้สูงวัยเป็น ผู้ที่มีความต้องการพิเศษ สิ่งเหล่านั้นบุญกุศลก็จะเกิดกับพวกเราทุกคนครับก็คือมวลสมาชิกในสภาสปทแห่งนี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะท่านอำนวยค่ะต่อไปเรียนเชิญท่านกสิทธิ์พิลมนะคะอดีตเอกอัครราชทูตอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอดีตสมาชิกสภาผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณท่านประ